MOCOWIZ.com วันนี้ก็สวัสดีทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ก็อีกครั้งนะครับสำหรับการรีวิวสินค้าของทางเว็บไซต์ MOCOWIZ.com นะครับ วันนี้ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ก็จะเป็นการรีวิวสินค้าเป็นโทรศัพท์มือถือแบบปุ่มกดนะครับ NOKIA 230 นะครับ อ่านี่เป็นกล่องสินค้านะครับ กล่องสินค้า เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องแล้วก็ทดสอบการใช้งานของเจ้ามือถือเครื่องนี้ดูนะครับ ตัวนี้จะมาใน สีทองนะครับ อ่ะนี่เป็นตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องสีทอง ขนาดก็ อ่ากำลังพอดีมือ ขนาดกำลังพอดีมือก็ ใช้งานง่ายเหมาะกับ คนยุคเก่า พ่อแม่เราใช้อย่างเงี้ยนะครับ จะสามารถ เขาจะนิยมใช้งานได้ง่ายนะครับ เข้าใจได้ง่ายปุ่มกด สำหรับบางคนที่ไม่ไฮเทคไม่นิยมแบบหน้าจอสัมผัสเขาก็จะเลือกแบบนี้ให้กับ ญาติผู้ใหญ่ใช้งานกันนะครับ แล้วก็ส่วนอื่น ก็จะมี ที่ชาร์จนะครับที่ชาร์จแล้วก็ แบตเตอรี่ เท่านั้นนะครับมีแค่นี้ ซิมไม่มีแถมต้องไปลงทะเบียน กันเองนะครับ ก็ให้ดูรอบๆ เจ้าโทรศัพท์มือถือ NOKIA สองสามศูนย์ ตัวนี้ก็จะสามารถฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม ได้นะครับ สามารถถ่ายภาพ ความชัดในระดับ เอช ดี ได้เพราะมีแฟลชนะครับ ระบบแฟลชให้ให้ด้วยนะครับที่ กล้องหลังตัวนี้นะครับมีแฟลช แล้วก็สามารถใส่ เอส ดี card นะครับหรือว่า micro เอส ดี card หรือพวก Memory Card นะครับ สูงสุดได้ที่ สิบหกกิกะไบต์ นะครับ support ที่ สิบหกกิกะไบต์ เมื่อเราถ่ายภาพหรือบันทึกข้อมูลต่างๆ ภายใน นี้ไม่พอ แล้วก็สามารถใส่ external memory card เข้าไปเพิ่มได้นะ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็จะสามารถใช้งานได้ ประมาณ ยี่สิบสาม ชั่วโมงนะครับ ใช้งานต่อเนื่องได้ประมาณ ยี่สิบสาม ชั่วโมง แล้วก็ standby โหมด standby ก็คือโหมดไม่ใช้งานครับ ก็สามารถ standby ได้นานสูงสุดที่ ยี่สิบ วันนะครับ ตัวนี้ที่เรามีให้เลือกก็จะมีสีเงินสีทองสีดำ นะครับ อันนี้เป็นภายในนะครับ ก็จะเห็นว่าสามารถใส่ซิมได้สองซิมนะครับ เป็นระบบสองซิมนะครับ ซิมหนึ่งซิมสองนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นตรงใส่ Memory Card เสริมเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชาร์จแบตแล้วก็เปิดเครื่องใช้งานดูกันนะครับว่า ภายในเครื่องจะเป็นฟังก์ชันหน้าตาแบบไหนบ้าง ก็หลังจากชาร์จไปได้สักพักแล้วนะครับ เราลองมาเปิดเครื่องดูกัน กดปุ่มตรงปุ่มวางสายนะครับค้างไว้ ว้าวเสียงดังมากนะครับ เสียงดังมาก อันนี้หายห่วงเลยนะครับว่าเรา จะไม่ได้ยินเวลาเสียงเรียกเข้าเรียกออก จะเป็นเมนูมาในตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับ แต่ก็ มันก็สามารถปรับได้อยู่แล้วครับ มีไฟฉายให้ด้วยนะครับ เหมือนเปิดแฟลชด้านหลังอะ มันใช้แฟลชในการเปิดส่องไฟนะครับ แฟลชถ่ายรูปนั่นแหละ แต่ว่าใช้ ให้แสงสว่างแทนไฟฉายได้ ก็จะมีเบราว์เซอร์ สามารถท่องเน็ตเล่นอินเทอร์เน็ตได้นะครับ เล่นพวกโซเชียลต่างๆได้ มี ส่งข้อความมี Facebook Facebook App มาให้ด้วย มี กล้องถ่ายรูปนะครับ ฟังเพลงดูหนังฟังเพลงได้ นาฬิกาปลุก เก็บภาพ มัลติมีเดีย พวก ไฟล์วิดีโอต่างๆนะครับ เล่นเกม ก็จะมีพวกเกมต่างๆ ปรับเพิ่มลดเสียง เสียงค่อนข้างดังเลยนะครับ เปิดมาเมื่อกี้แบบเครื่องสั่นเลย เสียงดังมาก ปรับ setting เมนูภาษาไทยมีหรือเปล่า มีภาษาให้เลือก ตอนแรก มามันก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปที่ setting เลือกเป็น ภาษาไทย หรือภาษาต่างๆ อะไรก็ได้แล้วแต่ setting ครับ ก็จะเป็นเมนูภาษาไทยแหละ นะครับ ไปที่ตั้งค่า ตั้งค่าโทรศัพท์นะครับ ความปลอดภัยเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตต่างๆ ตัวกล้องก็จะมีความละเอียดชัดที่ไฟล์ภาพ สองร้อยสี่สิบคูณสามร้อยยี่สิบ พิกเซลนะครับ สามารถซูมได้ แปด เท่า ก็ไม่ได้ละเอียดมากครับ แต่ก็ พอดูได้นะครับ พอดูได้ เห็นภาพชัดเจนอยู่ ฟังก์ชันพื้นฐานต่างๆ ก็มีครบถ้วนนะครับ พวก ปฏิทิน เครื่องคิดเลข โปรแกรมบันทึกเสียงนะครับ ต่างๆ มัลติมีเดีย ดูหนังฟังเพลง ท่องเน็ต เล่น Facebook ได้ มี WhatsApp แกลเลอรี่ภาพ สมุด บันทึก รายชื่อ ฟังก์ชันพื้นฐานครบถ้วนครับใช้งานได้ดี Audio นะครับตอนนี้ก็ไม่มีไฟล์ Audio ไม่ได้โหลดเข้ามานะเครื่องเปล่า เสียงก็สามารถปรับได้ทั้งหมดที่ สิบห้า ระดับนะครับ เสียงดังมากได้ได้ยินไกลเลยไม่ต้องห่วงเรื่อง การได้ยินนะครับ เสียงดังมากนะ ฟังไกลนะ โอเคครับสำหรับผู้ที่สนใจสินค้านะครับ มือถือ NOKIA สองสามศูนย์ มือถือปุ่มกดรุ่นนี้ก็สามารถเข้าไปเลือกรับชมเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ MOCOWIZ dot com นะครับหรือตามรายละเอียดที่ให้ไว้ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยนะครับหรือที่เว็บไซต์ Facebook Fanpage นะครับ ของทางเว็บไซต์ MOCOWIZ ตามรายละเอียดที่ให้ไว้ด้านล่างวิดีโอนี้ก็ได้เช่นกันนะครับทักเข้ามาสอบถามหรือสั่งซื้อกันได้เรามีบริการจัดส่งให้ลูกค้าทั่วไทยนะครับ พวกมือถือปุ่มกดเนี่ย เราก็มีให้เลือกหลายรุ่นหลาย ยี่ห้อนะครับ อย่างเช่น NOKIA สองสามศูนย์ ตัวนี้ก็จะมีสีทองสีเงินแล้วก็สีดำให้เลือกนะครับ สำหรับการรีวิวมือถือปุ่มกด NOKIA สองสามศูนย์ ตัวนี้นะครับก็ ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับกลับมาพบกันในวิดีโอต่อไปนะครับว่าเราจะมารีวิวสินค้าตัวไหนกันอีกนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ